เดี๋ยวมันลื่นหัวแตกไป ไป ฮะ ไปหนุนไปเดินเดินเดินไปเล่นนุ่น ไปกันเลยฮะ นี่เราอยู่สวนสาธารณะร้อยเอ็ดนะคะ ว้าว สนุกมากเลยค่ะ ดูนะคะ ไปเลยลูกไปเล่นเลยนู่นไปไต่เชือกเล่นเลยไป ทางนี้ no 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 เลื่อนเลื่อนเลื่อนมา สกปรกแล้วปะ ไปเลย ก็นี่แหละลูกยังไม่ถือว่าเยอะนะเพราะ มีที่ว่างอยู่ ไปเลยไต่เชือกเลยครับโอ้ครับวันนี้โอ้ยโอ้ย <laughs> น้องเก๊เขาก็จะพยายาม
นู่นมันมีทางเดินขึ้นไปหาเรือ
โอ้ ใหญ่มาก โอ้โหดูเขาสองคนสิครับเขาจะไต่ไปไหนแล้ว
ต่อไหม
เอาไปทางไหนไปทางไหน
มันโหนได้เหรอ
ได้สิคะลูกได้สิ เขาทำให้ adventure ก็เล่นเลยลูกเล่นกัน
อ๋อมันลงไป
ไปลงฝั่งโน้น
อ๋อให้มันให้โหนขึ้นมา
เผื่ออยากไปไกลต้องไป
จ้ะไปทางโน้นน่นไปกันเลย เพราะว่าพวกหนูเล่นลาพันเซลกันใช่ไหม โอ้โห
พ่อจะถ่าย
โคตร adventure แล้วครับทุกคน
แอปเปิลตี
ใช่ ว้าว ว้าวตก
อันนี้เหรอ สูง ไหน มันสูงนะ สูงนะ